สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้ EP นี้มีข่าวดีมาให้ฟังกันอีกแล้วนะครับสำหรับนักกีฬาไทยของเราท่านผู้ชมครับเราได้เฮกับวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียไปแล้วนะครับเราคว้าแชมป์นะฟุตบอล U19 ปี AFF เราก็คว้าแชมป์ท่านผู้ชมครับล่าสุดตะกร้อนะครับ World Championship เราก็ได้แชมป์ท่านผู้ชมครับเทควันโดเราก็อยู่ในระดับโลกนะครับเราก็ได้แชมป์ล่าสุดท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งชนิดกีฬาอย่างแบดมินตันนะครับจะต้องให้กำลังใจกันหน่อยเพราะว่าไปสร้างชื่อให้กับประเทศไทยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมครับกับรายการใหญ่ในศึกของแบดมินตัน Yonex US Open ในปี 2023 นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ World Class ซึ่งจัดอยู่ที่สนามมิสอเมริกาเซ็นเตอร์เมืองคาวซินบอสไอโอวาท่านผู้ชมครับประเทศสหรัฐอเมริกาโอ้รายการนี้เงินรางวัลสูงมากนะครับท่านผู้ชมชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ 210,000 เหรียญนะครับสำหรับเงินรางวัลรวมท่านผู้ชมครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ราว7,200,000 กว่าบาทท่านผู้ชมส่วนใครที่สามารถคว้าแชมป์ได้ก็รับไป 15,750 เหรียญนะครับหรือราวๆ 546,000 บาทนะครับสำหรับแชมป์ซึ่งแชมป์ก็ไม่ใช่ใครครับเป็นนักแบดมินตันไทยนะครับอย่างน้องเมย์สุภานิดานะครับหญิงเดี่ยวมือวางอันดับที่ 17 ของโลกนะครับระเบิดฟอร์มเก่งปราบนะครับแชมป์จากจีนนะผู้ชมตอนนี้เป็นข่าวโด่งดังในสื่อจีนไปที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงสื่อของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับสำหรับน้องเมย์สุภานิดาเกตทองก็ต้องบอกว่าประเภทหญิงเดี่ยวนะครับน้องเมย์เนี่ยนะครับถูกวางอยู่อันดับที่ 6 ของรายการนี้นะเพราะว่าเธอเองก็มีอันดับโลกที่สูงนะครับอยู่อันดับที่ 17 ของโลกพบกับทาเก๋าฟังเจียนะมืออันดับที่ 36 ของโลกจากจีนนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งน้องเมย์ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะเอาชนะไป 2-0 เซตอีกแล้วนะฮะเอาสาวจีนร้องไห้กันเลยท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะตามภาพนี้เลยเนาะเหลือใจได้นะครับสู้บ่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ 21-15 แล้วก็ 21-16 ครับน้องเมย์คว้าแชมป์ US Open ไปครองนะครับถือว่าเป็นแชมป์แบดมินตันนะฮะในรายการ World Tour ในครั้งแรกในชีวิตที่สามารถทำได้หลังจากที่เคยทำผลงานได้ที่สุดคือรองแชมป์อินเดียโอเพนคือรายการนี้นะครับท่านผู้ชมมันเก็บคะแนนแล้วก็จัดอันดับด้วยนะครับแบดมินตันไทยของเราเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าประเภทหญิงเดี่ยวไทยเนี่ยติดอยู่ใน1อันดับที่ 20 ของโลกนะ1-20 นี้มีเราอยู่ถึง4คนนะในประเภทแบดมินตันหญิงเดี่ยวนะครับท่านผู้ชมซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าในชนิดกีฬานี้นะครับแบดมินตันไทยของเราจะได้นะผ่าน เข้ารอบคัดเลือกนะครับไปเล่นในโอลิมปิกที่กรุงปารีสถึง2คนนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆของวงการกีฬาไทยอีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับซึ่งน้องเมย์ก็คว้าแชมป์แรกใน World Tour ไปได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสร้างความมั่นใจ นะเพื่อที่จะมุ่งมั่นนะครับต่อไปแล้วเชื่อว่าน้องเนี่ยอนาคตยังไกลนะครับเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่เลย เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันหน่อยดีกว่าครับว่าน้องเมย์เล่นยังไงนะครับถึงให้ทีมชาติจีนถึงกับร้องไห้นะครับหลังพ่ายแพ้ให้กับสาวไทยของเรานะครับท่านผู้ชมครับเล็กพริกขี้หนูนะฮะรูปร่างเนี่ยเป็นรองจีนอยู่พอสมควรนะครับก็อาศัยความคล่องตัวแล้วครับในชนิดกีฬาของแบดมินตันนะครับเจอกับมืออันดับที่36ของโลกก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเก๋าฟังเจียคนนี้นะครับสาวไทยของเราได้รับเสียงตบมือเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชม ดูครับ ความคล่องตัวของ น้องเมย์ฮะ ทำให้ท่านผู้ชมนี่ตบมือร้องว้าวกันอยู่หลายจังหวะกันเลยทีเดียวนะครับ ฟาดเปรี้ยงจังหวะความรุนแรง กีฬาแบดมินตันนี่อาศัยชั้นเชิงลูกเล่ค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงข้อมือที่โอ้โหคนธรรมดานี้ก็ลำบากแล้ว ดูครับ หลอกจนหลังหักกันนะฮะท่านผู้ชมสำหรับแบดมินตันฟาดเปรี้ยงเข้าไปเนี่ยหลอกหน้าไม้ครับจังหวะนี้ ดวลกันอยู่ครับ ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบกันนะครับ อาศัยความคล่องตัวความเร็วนี่แหละครับ ทำให้คู่แข่งนั้นตียากนะครับ ก็ฝังเจียงไม่ข้ามครับจังหวะนี้เองฮะ เอาจนพลาดเลยนะครับแต่จังหวะนี้ครับดูครับความคล่องตัวครับ ทั้งซันแบ็กนะ อุ้ยนี่แหละครับท่านผู้ชมหยอดได้สวยเลยครับ ดูครับ ยังเอาไม่ลงนะฮะสำหรับเก๋าฟังเจี้ยวอุ้ยจังหวะนี้สุดจริงๆได้คานเลยครับสำหรับน้องเมย์ของเราครับ แม่แบดมินตันนี่หายใจ ไม่ทันนะครับจังหวะเร็วมาก ต้องทุบมาหลังก่อนครับ หยอดจังหวะนี้ต้องเคลียร์ออกครับอุ้ยร้องว้าวเลยครับท่านผู้ชม ดูครับแม่ สุดจริงๆครับจังหวะนี้ครับ โยกโยกแบบนี้ก็เข้าทางเราฮะ ดูครับ น้องเมย์ โอ้โห ดูเนี่ยครับท่านผู้ชม ถือว่าแต้มขาดนะครับ21-15 21-16 นี่ถือว่าขาดมากแล้วครับ จังหวะนี้ ดูครับโยกซ้ายทีขวาทีหัวขมำเลยฮะสำหรับจีนนี่ก็ถือว่าเป็น เบอร์หนึ่งแล้วครับของโลกครับในกีฬาชนิดนี้นะครับ เรียบร้อยไปเลยครับนี่ปิดเซตไปแล้วครับสาวไทยของเราได้แชมป์นะครับท่านผู้ชมครับร้องไห้เลยครับจีนแหมดูครับโอ้โหมีแฟนก็ไปเชียร์ค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชมครับขึ้นแท่นรับรางวัลนะครับ รับเงินไปที่ 546,000 บาทนะครับท่านผู้ชมในฐานะของแชมป์นะครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังคงสนับสนุนกันต่อไปนะครับสำหรับนักกีฬาที่สร้างชื่อให้กับประเทศไทยของเรานะครับ ควรที่จะนำมาบอกกล่าวกันอย่างยิ่งนะครับ ก็หวังว่าเราจะมีน้องเมย์1เมย์2นะเรามี2เมย์นะเมย์รัชนกนะครับกับน้องเมย์สุพนิดานี่แหละนะครับ ที่โอ้โห ตอนนี้เองก็พังงาดอยู่ในระดับโลกอยู่นะครับ ในชนิดกีฬาแบดมินตันนะครับ ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าชนิดกีฬานี้นะครับไทยของเรามีโอกาสไปเล่นในโอลิมปิกนะครับท่านผู้ชมครับ มันจะต่อยอดอะไรได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ กับโอกาสของประเทศไทยของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเจ้าภาพนะครับ รวมถึงได้การยอมรับจากทั่วโลกก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เองเนี่ยนักกีฬาไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติไหนในโลกจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิดกีฬาไหนนะก็ถือว่าถ้าเราตั้งใจนะก็สามารถที่จะทำได้ทุกชนิดกีฬาท่านผู้ชมครับ ก็ให้กำลังใจกันต่อไป เพราะว่าตอนนี้จีนเขาก็กลัวเราอยู่พอสมควร แล้วเขาก็จับตานะครับทำสกู๊ปนะของนักกีฬาไทยของเรานะไปเผยแพร่ที่ประเทศจีนค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะชนิดกีฬาแบดมินตันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าไทยของเรานั้นค่อนข้างโดดเด่นนะครับเป็นคู่ปรับกับจีนอยู่บ่อยครั้งในตามภาพนี้เลยนะครับนะก็เป็นสื่อที่จีนเองเนี่ยต่างก็พูดถึงไทยอยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าในรายการนี้นะครับอย่าง US Open เองเนี่ยทางฝั่งจีนเขาก็ได้แชมป์เหมือนกันนะประเภทชายนะครับก็ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับนำมาบอกกล่าวกันนะในความสำเร็จของนักกีฬาไทยนะครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ